ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวน้องมีนานะคะ ทักทายยามเช้านะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะดูงวง เป่าลม <laughs> เอาอะไรไว้บนหัวไหนขอดูหัวหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้านะคะแม่แม่วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ครึ้มนะคะ พอดีพอดีเนาะแม่แม่จ๋า เอา หนุ่มพี่อ้วนอยู่นู่นแม่แม่ เจ้าเด็กอ้วนอยู่ข้างล่างนะคะ วันนี้น้องความมาป้อนอ่า ออเดอร์ผลไม้ของคุณแม่กฤชพรนะคะสี่ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะ นะคะเนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่กฤชพรมากๆนะคะเมตตา ออเดอร์ผลไม้หวานๆสี่ตะกร้านะคะ ตอนเช้านะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ที่แวะเมตตาเด็กๆนะคะเอ็นดูมาโดยตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะป้าควาน หิวหรือยัง เอาช่วยช่วยช่วยพ่อกวาด พ่อกลับมาตัดหญ้าก็ทำความสะอาดหลักก่อนนะคะอันดับแรก หิวยัง เอาอะไรออกน้อยดูบนหัวใช่ไหมแม่คะ ผมเยอะมากนะคะ ตอนมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆผมไม่เยอะขนาดนี้นะแม่แม่ พอมารอบนี้ผมเยอะมากนะคะเนาะ หิวยังหิวหรือยังอันนี้นะคะคุณแม่จ๋าเดี๋ยว นี่นะคะ ให้เมน่าสองนะคะ เห็นไหมเนาะคุณแม่คะนี่วันนี้มีกล้วย มีแตงโมแล้วก็มีสับปะรดเดียวสิ อ่ะกินเองเอาเลือกเลือกเอาอันไหนก่อน นี่นะคะ อ่ะ เอาแตงโม กินไหม อีกหนึ่งตะกร้าค่ะ เดี๋ยว แตงโมนี่สวยมากเลยนะคะ อ่ะ อร่อยไหม มีหน้าอร่อยไหม ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปไปหาพี่ดอกคูณนะคะคุณแม่จ๋า นี่น้องช้างเขาก็จะผูกกันอย่างนี้นะคะแม่แม่ มาพี่อ้วน เด็กอ้วนสวัสดีค่ะ นี่นะคะแม่แม่จ๋า อ่ะ อ้วนกินเร็วมากแม่แม่ เด็กอ้วนกินเร็วมาก โอ้ยแซ่บหลาย ขอบคุณค่ะอุ้ยทำไม <laughs> ทำไมตรงนี้มันเห็นเหนียงอย่างนั้นล่ะลูก นี่ คนสวยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะเนาะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ป้อนผลไม้หวานๆให้น้องมีนาแล้วก็พี่ดอกคูณนะคะ อ้วนอร่อยไหมวันนี้มีแรงเลย <laughs> วันนี้ได้กินผลไม้หวานๆตอนเช้าเด็กน้อยมีแรงเลยคุณแม่จ๋า อันนี้ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ เอาขยะไปทิ้งนะคะแม่แม่ พ่อควานก็จะเอาขยะไปทิ้งแบบนี้ทุกวันนะคะ อันนี้บ้านมีนาแล้วก็บ้านพี่ดอกคูณเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่แม่ค่ะ เด็กๆอร่อยเลยมีแรงทำงานเลย มีแรงทำงานเลย เออ นี่บรรยากาศก็ ไม่ร้อนนะคะวันนี้ มีหน้าอะไรออกจากหัวทีเธออะไรนั่น <laughs> ขอบคุณค่ะแม่แม่ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะมารับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะแม่แม่ค่ะสวัสดีค่ะ